สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
โฟกัส
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟร์จะมาเล่นไอศครีม
ทาวเวอร์
แปลว่าเป็นตึกของไอศครีมนะคะ ไอที่มันมีรอยบุบเข้าไปเนี่ยค่ะ คือโฟล์คเผลอไปเหยียบมัน
เหยียบ <laughs> เป็นฝากรอยเท้าเอาไว้
อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโฟล์คมันเผลอเหยียบไป เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ นี่
อันนี้ก็จะเป็นเกมนะครับ เป็นเกมแข่งขัน Ice Cream Tower นะครับ
อันนี้ก็คือรสไอศครีมนี่
ใช่ ก็จะเป็นการแข่งกันว่า แข่งว่าใคร
ใคร
มีสิบสองรส
จะกินไอศครีมให้หมดหมดก่อนกัน
มีสิบสองรสนะคะ
ไม่ใช่
เป็นการกินไอศครีมแข่งกันว่าใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
ไม่ใช่
เป็นการต่อค่ะ สลับไปสลับมา
อ๋อ ใครกินหมดก่อนก็จะชนะนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
ใคร ใครทำล้มถือว่าแพ้
อ้าวเหรอ ไม่ใช่
เดี๋ยวมันก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้แล้วก็ตัวที่นี้
อันนี้คือที่ตักไอศครีมนะครับ แล้วก็แล้วโคนมันอยู่ด้านไหน
แล้วถ้าแพ้จะโดนอะไรเอ่ย
อ๋อ โคนคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่มือโฟกนั่นคือไอศครีมนั่นเองนะครับ
ที่ตั้ง
งาบงาบงาบ
กินไปแล้ว เป็นการแข่งมันเป็นเกมอะไร balance เหรอ
เป็นการต่อให้ได้สูง
อ่า tower สูงนะ แล้วก็พอใครทำล้มก็
สูงให้เท่า ให้เท่าตึก
ต้องกินพลาสติกทั้งหมด
ไหนคะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้มี
ใครแพ้ทำอะไรดีนะ
มีที่รองด้านล่างนะ เป็นกล่องไอดินแดงอินแดง
สอง สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไม่ครบ
นี่ครับ นี่
แล้วก็ติดสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แปะเข้าไปเป็นวงกลม นี่แปะได้แล้ว นี่นะคะ ได้เป็นรูปทรงที่สวยงาม แล้วเราก็ต้องติดสติกเกอร์ตรงโคนนะคะ นี่ตรงโคน แล้วเราก็ประกอบเข้าไปก่อนนะคะ ประกอบเข้าไป นี่ ประกอบเข้าไปแล้ว นี่นะคะ ได้แล้ว แล้วก็ติดสติกเกอร์เลยค่ะ ก็ติดเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็วางไปตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเป็นที่ตักไอติมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแกะมันออกมา แพ็กเกจก็ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วางไว้ก่อน แล้วก็เอาไอติมมาให้ดู รสไอติมมีเท่านี้นะคะ นี่ แกะออกมา นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วรสไอติม ตักไอติมโดยใช้นี้ มาเป่ายิงฉุบใครจะได้เริ่มก่อน
โอ้โห
เฟิร์นเริ่มก่อนนะคะเฟิร์นเลือกรสนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเฟิร์นนี่นี่นี่มันมีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
เอาออกมาก่อน
ว้า
นี่ตักได้เหมือนจริงเลย
ว นี่มันมีอะไรอยู่
นี่เป็นข้างล่างนะคะไว้วางรถ อ่าเสร็จแล้วเฟิร์นที่จะ
มันเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกรสคุณจะเลือกรสไหนดี่
นี มาต่อไปโฟก ไม่ใช่มันกดเนี่ยวางไว้ตรงพื้นแล้วก็กดอันนี้
อ๋อ
แล้วก็วางลงไปใครทำล้นใครทำล้น ใครทำล้ม
ใครทำหล่น
คนนั้นต้องโดนโดนดีด ดีดมะกอกเหรอดีดหู
โอ้รสสตรอเบอรี่ด้วย
นี่
โอ้ อยากแล้ว จัดให้มันตรงๆได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โอ้นี่ก็เจ๋งเลย
เย้
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
โอ๊ตโดน
โดนอะไรอ่ะ
โดนดีดดีดหู
โอ้ย
อ่า
โอ้
นี่
โอ้ดังตุ๊บเลยครับดัง
ย
เออ
ตุ๊บเราได้ยินเสียงมาถึงตรงนี้ดังตุ๊บเลย
อ่า ต่อไปก็เป็นตาโฟกเพราะว่าเมื่อกี้โฟกแพ้ไปนะคะ
อ
นี่ต่อไปก็เจ๊
ื ม โอ้โห มีเอียงด้วยนะครับ อะไรเนี่ย นี่น้องโฟกไม่ธรรมดาครับขอบอกครับขอบอกครับ
โอ้ ย ต่อได้
งานนี้น้องเฟิร์นแพ้แน่เลยเนี่ยดูเลยครับดูเลยครับดูเลยครับไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ไม่นะ
โอ้ย
มันต้องเอียงไปฝั่งนี้หน่อยครับมันต้องแบบเออต้องแบบค่อยๆครับค่อยๆครับอย่าอย่าโอ้โห
มือสั่นอ่ะ โอ้ย เออคุณ
อะไรเนี่ยครับ
โอ้ ย
เออ
โอ้ ย เย้ โอ้
โอ้
ยเป็น
อ่าดีดหู
โอ้ยเป็นคนเลย
โอ้อะไรอ่ะ
โฟกดีดเบาอ่ะ
โอ้แบบ ล่วงกึ๊บเลยอ่ะโอ้โหแบบยกยกท้องจากอกครับโล่งครับโล่งโล่งอ่าต่อ
โอ้ ย
ต่อไปเฟิร์นเริ่มก่อนเพราะว่าเฟิร์นแพ้เมื่อกี้
ไปต่อไปต่อไป อ่านะครับอ่านะครับ นี่ครับวางครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่ครับน้องโฟกรสช็อกโกแลต
มีความตรง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอียงอ่ะมันเอียง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ย โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะมาถึง
ย
หล่นนะอย่าหล่นนะ
อันแรกนะครับสังเกตนะครับอันแรกนี่เอียงแบบล้มมาด้านหน้าเลยนะ
โอ้
โอ้
โอ้โห
ย
รู้สึกน้องเฟิร์นกับน้องโฟกเล่นโหดมากเลยครับขอบอก โอ
โอ้
้
ย
ยเอาละครับ น้องๆดูแล้วแหละมันมันมัน
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เอาไหนลองไอ้ใบเฟิร์นลองบรรยายเลยครับ
มันเสียตรง
โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ย
เดากันไหมว่าใครจะแพ้
เบอร์ เร็วเร็วเร็ว
มือ สังเกตนะครับมือสังเกตมือสั่นครับมือสั่นออก
โอ้ ยเป็นไปได้ไง
มือสั่นออกอาการแล้วครับคราวนี้โฟครับจับมือครับสองอันนะครับไม่กล้าลงคือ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 
โอ้ยการลอง
คือน้องก็ไม่กล้าลงนะครับ
โอ้
เอ้ย
เปิดไปอีกแล้วเย่เย่เย่
โอ้ย
โอ้ ยคือแบบเอียงมาตั้งแต่แรกแล้วเออ
เกือบชนะแล้ว
โอ้เกือบแล้วนะครับโอ้ก็สนุกมากก็สนุกมากเอา
ไหนครบเปล่า
โอ้
มาเอามาดีดีทูดีทูดีทูอ่ะ
ยจะเป็นลม
หายเอ้ยครบแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้นี้มันแบบตื้อนิดนึง
เออใช่
จึ๊บเลยอ่ะโอ
ตูมลงมาเลย
เอ้ยต่อไปตาโฟพอพอแพ้เอ้ยยังไม่ได้รีวิวเลย
้ย อ่า อ่ายังดีโอดีโอเออนี่เอาละครับเอาละครับดูครับดูครับอ่า
อ้าว
อันนี้ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตก่อน
chocolate chip นะครับอันนี้ chocolate chip อันนี้อะไร
ต่อไปก็ช็อกโกแลตมัชเมลโล่
ช็อกโกแลตมัชเมลโล่นะ
ว้าว แล้วต่อไปก็ช็อกโกแลต
อ่าเอาครับครับครับอ๋ออัน
ช็อกโกแลต
เอ้ยระวังชนด้วย
นี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร นี่กาแฟกาแฟกาแฟ
กาแฟต่อ
กาแฟป่ะหรือช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลต
กาแฟแล้วอะไรต่อ
ช็อกโกแลตนมนี
กาแฟแล้วก็
่วานิลาวานิลากับสตรอเบอรี่วานิลาสตรอเบอรี่
นี่
นะครับเอาละครับดูครับนี่อันอันอันนี้ไม่มี
มีความชำนาญแล้ว
อันอันนี้ไม่มีหวาดเสียวเท่าไหร่นะ อ่ามันมัน
เริ่มหวาดเสียวแล้ว
เราจะทำสถิติ
มันเริ่มมันเริ่มเอียงแล้วมันเริ่มเอียงแล้วเอียง
ให้มันสูงสูง
แบบ
ลาก่อย
บ๊ายบาย
ลาก่อย
บายบายเลย
ลาก่อย
โอ้กูสาห์จะทำสถิติให้สูงสูง
สถิติพูดปุ๊บก่อนเลย
ครบเปล่า
เออเอางี้เอางี้เดี๋ยวอยากอยากดูสักอันหนึ่งช่วยกันให้สูงที่สุดอ่าลองดูนะอันนี้ไม่ได้แข่งขันนะอ่าจับมือก็ได้มือมือวางแต่แต่สูงสูงที่สุดอ่าลองดูนะครับลองดูอันนี้ลองดูครับลองดู
โอโอเค มือได้เหรอ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับพยายามพยายามมาเลี้ยงมาอ่าบอลบอลมาเลยช่วยกัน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 
ไหนไป
ช่วยกันช่วยกันจับจับ
เอา
ไม่ได้จับอย่างนี้ก่อนเนี่ยเออมีคนประคองนั้นอ่าจับจับตรงปลายปลายส้ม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 เอียงขึ้นมาหน่อย เออนั่นแหละอ่าน้องเฟิร์นจะช่วยประคองนะครับช่วยประคองโฟกโฟกจะค่อยๆอย่าเพิ่งปล่อยอันล่างนะดันอันล่างไว้ดีๆก่อน อ่าดันอันล่างไว้ดีๆหน่อยดูดิว่าจะอยู่ได้ไหมนะหาทางให้มันอยู่ได้ไหม
ไหนลองปล่อยก่อน
ช้าๆนะเบาที่สุดครับเบาที่สุดครับเบาที่สุดเบาที่สุดเบาที่สุดอย่าเขย่าโต๊ะอย่าเขย่าโต๊ะยกตัวอ่าครับเหลืออีกสามอันเท่านั้น
อันนี้เราต่อได้ เก้าอัน
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้ว
สิบ
โอ้สิบ
สิบโอ้ยอันตอันอีกสองอันสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เดี๋ยวขอให้ต่อได้ โอ้
โอ้
ย
เห็นไหม มันต่อได้สูงสุดคือสิบเอ็ดอันนะคะ
มันต้องตกที่สิบสอง มันจะตกที่สิบสองตลอดเลยนะครับ
ใช่ หลายครั้งมากเลย
พวกเราฝีมือไม่พอ
ใช่ สมาธิไม่ค่อยดี
นะต่อไปเราจะเอายากขึ้นต่ออย่างนี้ ตายมาตื้อ
อ่า
วันนี้นะคะก็สนุกกับ ไอศครีม Tower มากเลยนะคะ
เอารสอะไรบ้าง
ก็ได้แบบลุ้นว่าจะตกเมื่อไรแล้วเราต่อได้สูงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมันตกลงมา
เอาครับนะน้องเฟิร์นช่วยครับน้องเฟิร์นช่วยน้องเฟิร์นช่วยครับครับ
โฟแกสันหัวชี
เออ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 ครับผมต้องอยู่เฉยๆผมต้องนั่งอยู่เฉยๆอยู่ผมอยู่เฉยๆผมอยู่เฉยๆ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 ผมอยู่เฉยๆผมอยู่เฉยๆอยู่อยู่นิ่งๆนิ่งไว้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  เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอ
แม่โอ้
โอ้พังพอดีเลยไอศครีม
ไอ้
เดี๋ยวโฟไปเก็บก่อนนะคะ
ตก
เดี๋ยวเฟิร์นจะลาให้แทน
อ่าวันนี้ก็สนุกมากครับเป็น ice cream tower นะครับสนุกสนานเลย
ก็ฝึกสมาธิและความ balance มือนิ่งนะคะ
อ่า อ่า นะก็ขอบคุณมาก
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟล์คด้วยนะคะ
กดไลค์
กดแชร์ บ๊ายบาย
โอ้
สวัสดีค่
บาย
ๆไอ
ะ
บายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>